สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 นะคะ ในวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ใน Random ที่ว่า มีคนไม่เป็นอันกินอันนอนเฝ้าคิดถึงแต่หน้าของคุณ วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการทำหัวข้อคลิป มีคนไม่เป็นอันกินอันนอนเฝ้าคิดถึงแต่หน้าคุณ ใครกันคะที่ไม่เป็นอันกินอันนอน คิดถึงแต่เรื่องคุณ คิดถึงแต่หน้าคุณ ขอดูไพ่ของใครคนนั้นเลยค่ะ ขอดูพลังงานไพ่ ของคนคนนั้นนะคะ ที่เฝ้าคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะ ขอพลังงานไพ่10ใบค่ะ เป็นชาวธาตุน้ำ คนคนนี้เป็นคนช่างเลือกนะคะ เป็นคน เข้าถึงยาก เป็นชาววันศุกร์ได้นะ คนคนนี้ อาจจะมีสายอาชีพเกี่ยวข้องกับ ขออภัยค่ะ เกษตรกรรม ทำงานสายเดินทางก็ได้นะคะ สายอาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ เป็นคนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตนเอง เป็นคนแต่งตัวดีนะ คนที่ไม่เป็นอันกินอันนอน พอคิดถึงแต่เรื่องของคุณหน้าของคุณเนี่ย แต่งตัวดี ไม่ถึงกับแบรนด์จ๋านะคะ แต่ก็เป็นคนที่แบบ รู้จัก ผสมอะค่ะ ผสมผสานประยุกต์ มิก <coughs> แฟชั่นให้มันเข้ากับตัวเอง เป็นชาวราศีกันย์ คนคนนี้น่าจะเรียนต่อป.โท จบป.โทได้นะคะ เป็นสายครูบาอาจารย์ได้นะ ชอบนั่งสมาธินะ พลังงานบางคนก็ไป ปลีกวิเวกเลยค่ะ Ten of Swords หรือไม่งั้นก็ ทำงานที่เกี่ยวกับ อุตสาหกรรม ขนาดใหญ่ที่มี เครื่องจักรอะค่ะ เครื่องจักร ใหญ่ๆอะโกดังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนวันพุธนะ เป็นคนที่ฉลาดมาก ฉลาดล้ำ ฉลาดแบบตามไม่ทันนะคะ คนที่จะทัน The Magician นี้ก็ต้องเป็น The Magician เหมือนกันนะ Ace of Wands เป็นคนเก่งในเรื่องงาน ในเรื่องงานต้องยอมรับว่าคนคนนี้เก่งมาก หมายถึงหน้าที่การงานนะคะ ประสบความสำเร็จนะ ชอบเล่นหุ้นค่ะ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับการเงิน ทำแบงก์ เจ้าหน้าที่การเงิน แคชเชียร์ แล้วก็ชอบเล่นหุ้น งานอดิเรกชอบเล่นหุ้น คนที่ไม่เป็นอันกินอันนอนเนี่ย เฝ้าคิดถึงแต่หน้าคุณ พลังงานเป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็แอบชอบคุณมานาน แต่ไม่กล้าจะเปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้ เป็นฟีลของคนแอบชอบคุณได้นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ ฟีลเพื่อนอะเพื่อนรุ่นพี่ เพื่อนรุ่นน้อง หรือว่าเพื่อนวัยเดียวกันกับคุณอะแต่ไม่กล้าจะเปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้อะด้วยความที่ว่า ถ้าบอกว่าชอบคุณจะกลัวเสียความเป็นเพื่อนนะคะ กลัวจะเสียเพื่อน ก็เลยยังเก็บความรู้สึกไว้ ให้คุณสังเกตนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำงานด้านวิชาการได้ เป็นคนมีเซนส์ คนคนนี้มีเซนส์ คนคนนี้จะค่อนข้างใส่ใจทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตคุณ พลังงานนะคะ สายอาชีพหมอพูดไปหมดแล้วนะ น่าจะครอบคลุม ที่แน่ๆเป็นคนหาอะไรถูกใจตัวเองยากอะเป็นคนช่างเลือกอะค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นสี่ถ้วยเนี่ยเป็นคนช่างเลือกมาก ขอดูไพ่ของคุณด้วยมาเฝ้าคิดถึงแต่เรื่องคุณหน้าคุณ ไพ่ขึ้นมาสองใบ คุณเป็นชาวราศีมีนหรือเปล่าคะ พวกคุณ โอ้โห คุณก็เซนส์แรงนะ คุณชอบในด้านตำรับตำราวิชาสาขาใดสาขาหนึ่งหรือเปล่าคะ คุณเป็นฟีลพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ คุณขึ้นเก้าไม้ อันนี้ไพ่คุณนะคะ Ten of Wands Ten of Swords เอ๊ยยังไง ขึ้นไพ่เลข10พอกัน คุณเป็นชาวราศีพฤษภหรือเปล่าคะ พวกคุณอยู่ในสายอาชีพใกล้เคียงกันแน่เลย ขึ้น The Hierophant แล้วก็ The Hermit โอ้ ขึ้น Justice รับราชการ คุณเป็นสายราชการสายกฎหมายหรือเปล่าคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย คุณเป็นชาวราศีตุลได้นะ รับราชการแน่ๆ ทหารตำรวจก็ได้ นายช่างวิศวกร ธุรกิจส่วนตัว พลังงานคุณชีวิตคุณเกี่ยวกับเลข9ใช่ไหม99คุณเป็นคนรักครอบครัวนะ เป็นคนภาระเยอะ คุณเป็นชาววันอังคารได้ วันอังคารราศีมีน ราศีตุล ราศีพฤษภ 8ดาบ 8เหรียญ 88 99แรนดอมนี้เป็นไปได้นะคะว่าเป็นทั้งคนที่เป็นอดีตของคุณ คนที่ไม่เป็นอันกินอันนอนกับคุณน่ะ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณในอดีต บางเคสก็เป็น feel เคยเป็นครอบครัวกันมาเลยอะค่ะ แต่ว่าณเวลานี้คุณน่าจะตัดจบไปแล้ว เพราะว่าไพ่คุณขึ้นคนโสด ไพ่คุณเวลานี้ขึ้นคนโสด แล้วก็เหมือนคุณจะเหนื่อยเรื่องงาน แล้วก็เรื่องภาระที่บ้าน ปัญหาที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของคุณน่ะ อาจจะงานเยอะ งานเยอะแล้วก็ที่บ้านก็ต้องดูแลอีก เหมือนคุณไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะ ไพ่ของความเหนื่อยล้าของคุณขึ้นเยอะนะ 8ดาบ 9ดาบ คุณเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างที่จะเจอปัญหา เข้ามารุมเร้าทำให้คุณเหมือนชีวิตคุณไม่ค่อยจะได้สบายๆ relax relax เหมือนคนอื่นเขาอะเป็น feel ของคนที่จะต้องคอยไปแก้ปัญหาให้คนอื่นอยู่เรื่อยๆ พลังงานของคุณนะคะ ดูแล้วคุณเหนื่อย แต่คุณเป็นคนที่เหนื่อย เหนื่อยจริง แต่ด้วยความที่พลังงานของคุณขึ้น The Hierophant เนี่ย คือเหนื่อยงานอะคุณไม่ท้อ แต่สิ่งที่คุณรู้สึกท้อคือคุณเหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับความรัก เหนื่อยใจกับครอบครัว บางคนก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นประเด็นเรื่องคู่ ซึ่งคุณก็หันหน้าเข้าหาธรรมะนะ คุณใช้ธรรมะเข้าข่ม บางเคสก็ปวดหัวเรื่องลูกด้วย ลูกอาจจะดื้ออยู่ในช่วงวัยรุ่นอะไรใดๆ แต่คุณเอาอยู่นะคะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนที่ใช้ชีวิตบนเส้นทางที่ถูกที่ควร พลังงานตรงนี้แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยคุ้มครองคุณอยู่ ท่านเห็นน่ะ เห็นในด้านของความที่คุณเป็นคนที่เลือกที่จะเดินไปในแนวทางที่มันถูกต้องอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่เลือกทำตามความถูกต้อง โดยที่มันจะสวนทางกับความถูกใจของคุณ พลังงานค่อนข้างเป็น feel คนเสียสละไพ่ของคุณนะคะ คนที่ไม่เป็นอันกินอันนอนเฝ้าคิดถึงแต่หน้าคุณหนึ่งเป็นคนรักเก่าหรือว่าครอบครัวของคุณ คนเก่าที่คุณตัดจบ จบไปแล้วอะค่ะ แต่ยังอยู่ในความรู้สึกนะ จบทางกาย แต่ว่าในด้านความรู้สึกมันยังผูกพันกันอยู่สองเป็นคนใกล้ตัวคุณ เป็น feel ของเพื่อนคุณได้นะ คนคนนี้พยายามเก็บความรู้สึกมาก อาจจะเพราะสถานะคุณไม่เคลียร์ คุณยังไม่ขาดกับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะยังติดทะเบียนกันอยู่ บางท่านก็อยู่ในเรื่องระหว่างรอหย่ารออะไร คนคนนี้ก็เลยออกตัวมาก ออกตัวแรงไม่ได้ แล้วก็ด้วยความที่คุณก็เป็นคนที่วางตัวดี เพราะว่าหน้าที่การงานคุณก็ดี ฉะนั้นการที่คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณก็ต้องนึกถึง หน้าตาทางสังคมด้วย พลังงานคุณขึ้นคิงถือดาบ แล้วก็ Justice เนี่ย ถ้าคุณรับราชการหรือทำงานประจำคุณก็เป็นคนที่มีตำแหน่ง ฉะนั้นคุณทำอะไรคุณต้องคิดเยอะ คิดมากกว่าปกติอะค่ะ เป็นหลายๆเท่าอะ เพราะมันจะกระทบในเรื่องของสายงานของคุณ คนคนนี้ก็เลยยังเปิดตัวมากไม่ได้ แต่คนคนนี้ค่อนข้างห่วงคุณนะ เป็นฟีลของคนที่ เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเลยอะ คนคนนี้น่าจะแฝงมาในรูปของเพื่อน เพื่อนรุ่นพี่ เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนรุ่นน้อง เพื่อนที่รู้ปัญหาชีวิตของคุณนะคะ เป็นฟีลเหมือนกับว่าเวลาคุณมีความทุกข์คุณสามารถเอาเรื่องมาระบายให้คนคนนี้ฟังได้ แล้วคนคนนี้ก็จะมีคำแนะนำดีๆให้คุณเสมอมา ตลอดมาตั้งแต่คุณรู้จักคนคนนี้เลย ขึ้น The Magician เนี่ย คนคนนี้เป็นนักจิตวิทยาเลยนะ คุณก็ไม่ธรรมดานะ คุณก็ขึ้น The Moon แล้ว The Moon สำรับนี้ค่อนข้างที่จะไม่ dark อะค่ะ The Moon สำรับนี้ดูแล้วมีพลัง คุณก็เซนส์แรง คุณรู้นะว่าคนคนนี้คิดกับคุณมากเกินกว่าเพื่อน แต่ด้วยความที่คุณก็มีหน้าตาที่ต้องรักษาค่ะ โปรไฟล์คุณก็ไม่ธรรมดา ถ้าใครที่ยังไม่ขาดกับคนเก่านะคะ ยังติดเรื่องกฎหมายเนี่ย ยังติดเรื่องเอกสารเนี่ย คุณยังต้องรักษาภาพลักษณ์ภาพพจน์ตัวเอง ถึงใครจะขาดแล้วแต่คุณก็ต้องเว้นระยะ ด้วยความที่มันอาจจะยังไม่เหมาะ อาจจะเพิ่งหย่ามาแล้วจะเปิดตัวคนใหม่ก็ดู มันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย แล้ววุฒิภาวะของคุณแล้วก็คนที่ห่วงคุณเนี่ย ก็ดูโปรไฟล์ดีทั้งคู่ด้วย น่าจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมพอๆกัน มันเป็นเหมือนฟีลของคนที่ใจตรงกันนะคะ ใจตรงกันแล้วก็ถูกชะตากัน แต่ว่าเวลามันยังไม่เอื้ออำนวย เวลามันยังไม่เหมาะไม่ควรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ พวกคุณน่าจะรู้จักกันมานานละ หรือไม่งั้นก็เป็นฟีลของคนที่ เคยรู้จักคุณมานาน แต่ว่าหายไปจากชีวิตคุณ ไม่ใช่ feel แฟนนะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นเพื่อนสมัยเรียนก็ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตอะแล้วอยู่ดีๆ โชคชะตาหรือสายงาน มันก็ดึง มันก็หมุนเวียนทำให้คุณกับคนคนเนี้ยได้มาเจอกันอีกครั้ง ในสังคมในสิ่งแวดล้อมในสายงาน มันเหมือนกับว่าโชคชะตาเหวี่ยงมา เหวี่ยงคนคนนี้มา แต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมีสถานะอะไรกัน เป็นแค่คนรู้จักเนี่ย แต่ด้วยพอมาเจอกันในอีกเวนึงในรูปแบบหนึ่งมันเหมือนกับว่า มาเห็นกันแล้วรู้สึกถูกใจกันเนี่ย แต่ด้วยความที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยังไม่สามารถที่จะ เคลียร์พลังงานเก่า หรือว่าสถานะของตัวเองออกไปได้ มันก็ยังไม่สามารถที่จะ ชัดเจนให้กันได้อะค่ะ พลังงานนะ ช่วงนี้คุณ ตัวคุณเองอะ พลังงานด้านดีในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะ พลังงานตรงนี้แหละ มันดึงดูดให้มีคนที่รู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละ เหมาะที่จะเป็น ครอบครัว เหมาะที่จะเป็น คนที่จะใช้ชีวิตด้วยกันจนถึงนาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้ครอบครัว เป็นฟีลคนเสียสละ คนคนนี้น่าจะเห็นในมุมของการที่คุณเป็นคนเสียสละ ทำอะไรคุณจะนึกถึงคนในครอบครัวมาก่อน ก่อนตัวเอง ถึงตัวเองจะเหนื่อย ถึงตัวเองจะอึดอัด ถึงตัวเองจะรู้สึก แย่หรือว่ารู้สึกท้อ คุณก็จะเลือกที่จะไม่พูด เพียงเพราะว่าอยากจะเห็นรอยยิ้มของคนที่คุณยังต้องดูแล คุณอาจจะมีลูกติดก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย คนคนเนี้ยที่รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นี่แหละ ก็เลยเหมือนกับว่าประทับใจอะ ประทับใจในบุคลิกของคุณที่มันเป็นฟีลของคนที่เสียสละ เป็นฟีลของคนที่ทุ่มเทให้ครอบครัว งานก็ต้องทำ ครอบครัวก็ต้องดูแล แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ไปได้คู่ตอนแรกที่ไม่ค่อย โอเค อะไรใดๆอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เพราะดูจากหน้าไพ่ ไพ่คุณขึ้นความเครียดเยอะ คุณมี8ดาบ มี9ดาบเนี่ย แสดงว่าชีวิตคุณมีแต่ปัญหา พลังงานบางท่านก็อาจจะไม่มีครอบครัวเลย ปัญหามาจากญาติพี่น้อง ก็ไม่ต่างกันนะคะ ญาติพี่น้องก็ บางคนก็ ตัดไม่ได้อะเพราะคำว่าญาติพี่น้องอาจจะเป็นเพราะ พ่อแม่ขออะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในสายงานมากกว่าคนอื่น พลังงานของคุณเป็น feel ของคนที่สามารถ support คนอื่นได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นได้ ในหลาย ๆ เรื่องพลังงานนะคะ ถ้าคุณทำงานประจำคุณก็เป็นคนมีตำแหน่ง มีตำแหน่งมี power พลังงานขึ้น Hierophant แล้วก็ Justice แล้วก็ King ถือดาบในตัวคุณเนี่ย คุณเป็น feel ของคนเป็นผู้นำอะ ไม่ว่าคุณจะเป็น ลูกคนที่เท่าไหร่ก็ตาม เหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะต้องมาเป็น ภาระให้คุณ แก้ปัญหาตัวเองไม่พอต้องแก้ปัญหาให้ญาติพี่น้องด้วยอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ปล่อยไม่ได้วางไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคุณช่วยมาตั้งแต่ต้น จะให้คุณวางตอนปลายตอนท้ายมันก็ไม่ใช่ แล้วด้วยนิสัยคุณเป็นคนใจดีค่ะ ขึ้น Hierophant คุณเป็นคนใจดีมาก จิตใจดี คุณเห็นคนอื่นลำบาก คุณยังช่วยเลย แล้วญาติพี่น้องคุณลำบาก คุณจะไม่ช่วยได้อย่างไรอะไรเงี้ย แต่ทุกสิ่งอย่างคุณก็ต้องช่วยบนความถูกต้องนะ ถ้าญาติพี่น้องคุณผิด คุณก็ต้องว่าไปตามผิด เพราะไพ่คุณขึ้น justice อะคุณเป็นคนรักความถูกต้อง คุณก็ไม่เข้าข้างต่อให้เป็นญาติพี่น้องคุณก็คือ ผิดถูกว่ากันไปตามเรื่องตามราว เป็น feel ของคนที่ให้คุณแล้วก็ให้โทษคนอื่นได้ พลังงานในตัวคุณนะคะ ตรงนี้แหละที่มันประทับใจ The Magician ทำให้ The Magician มีความรู้สึกว่า คุณนี่แหละ คือ คนที่เขาหรือเธออยากจะ ใช้ชีวิตอยู่จนนาทีสุดท้าย เป็นพลังงานเหมือนคนที่เหมือนกับว่า เจอแล้วเจอคู่แท้ เจอตัวจริงแล้วซึ่งคือคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ ขอบคุณมาก ๆสำหรับทุก ๆ การกด ติดตามไลค์แชร์ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับ หมอกาญจน์นะคะ มีแรงใจในการอ่านไพ่ต่อไปทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกท่านแล้วก็ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ